ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดหัวใจคอมเมนต์ กด Subscribe ไลค์ แชร์ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้กอบได้นะคะ ไพ่อยากสื่อสารอะไรเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบนะคะ ไพ่ The World นะคะ หกถ้วย Emperor สิบดาบ สามดาบ รู้สึกจะมีคนเก่าๆคิดถึงคุณอยู่นะ หรือเป็นคนไกลก็ได้ มีคนเก่าๆ แฟนเก่า กิ๊กเก่า เพื่อนเก่า หรือเป็นคนรู้จักเก่าๆ แต่พลังงานน่าจะเป็นแฟนหรือเป็นคนที่อยู่ทางไกลจากคุณ อยู่ต่างประเทศก็ได้ อยู่ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างภูมิภาคก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่เคยหักหลังคุณมาก่อน เป็นคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณมาก่อน เป็นคนในอดีต สามีเก่า ภรรยาเก่า คู่ชีวิตเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า นะคะ แต่เน้นย้ำว่าเป็นคนเก่าๆอ่ะ หกถ้วยเนี่ย เป็นคนในอดีตอะค่ะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ หรือพลังงานเขาอยากจะกลับมาในชีวิตคุณ อยากจะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ ระวังจะ move on เป็นวงกลมนะ เพราะว่าพลังงานเขารู้สึกว่าตอนนี้ เขาน่าจะสำนึกผิด หรือเขาน่าจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ กลับมาย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขา แล้วความทรงจำดีๆมันขึ้นมา แต่ความทรงจำของคุณมันอาจจะเป็นความทรงจำที่แย่ๆ เพราะคุณอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำมาก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ตอนนี้ กำลังมีคนคิดถึงคุณมาก นะคะ แล้วเขาก็กำลังอยากจะกลับมาในชีวิตคุณมากๆ แต่คุณก็ต้องดูให้ดี เพราะว่ามันมีไพ่เสียมา สิบดาบ สามดาบ ดูให้ดีว่าเขาจะกลับมาจริงจังจริงใจ หรือเขาจะกลับมาหักหลังคุณอีกไหม แต่มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้กลับมา มาคุยกัน หรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรต่อกันก็ได้ ถ้าไม่ได้เป็นแฟน นะคะ หรือคนคนนี้กำลังเฝ้ามองคุณอยู่ในโลกออนไลน์ โลกโซเชียล สื่อออนไลน์ โทรศัพท์ นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะแบบแอบเซฟรูปถ่าย แอบเก็บรูปถ่ายคุณไว้ด้วย เอาไว้ดูต่างหน้า เอาไว้ดูยามที่เขาคิดถึง นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้มีคนเก่าๆ แฟนเก่า กิ๊กเก่า เพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆ หรือคนทางไกลที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ อยากกลับมาในชีวิตคุณ ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าถ้ากลับมาจริงๆ ลองคิดเล่นๆดู คุณจะรับเขาได้ไหม นะคะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ